ได้บ่บ้าน อันนี้นะบ้านรักนี่ บ่าวน้อยก็บาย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 บ่าวน้อย ฟ้าวไปไล่เอาเหรียญเด้อ <laughs> อุ้ยยุงกับตัวใหญ่ใหญ่สิแล้วล่ะล่ะจักหน่อไม้ คอยบ่ทันคุยกันกับเจ้าอยู่ว่าซั่นคุณเหมียววะ ย้านคุณเหมียวคุยนำบ่คือฟ้าวลุกลี้ลุกลนแท้บุนี่ FC ไปทางใดคือบ่เอามา ขอตัวเจ้าย่าเจ้าค่ะพระอาจารย์ เดี๋ยวตามไปเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวอีก10 กว่านาทีพุ่นนะ ผาดุงบักใหญ่เอาไปฝนอยู่หน้า ได้หน่อไม้กับผักกระเดาว่าสิตัดหวายมือเห็นน้ำหวายรถถอยเลย บ่ตัดเลยคุณเหมียว กำลังจะถามไปจ้อยว่าซั่น <laughs> เหลือ3คน ไปเบิดแล้ว นิคมก็ไปแล้ว โอ๊ย สะออนเป็นตาคมคัก ดังจวดจวดบ่แม่นบอกคุณเหมียว อัน นั้นล่ะไทไปซับป่าไปฝนให้ฝนให้ค่อยแน่ว่านั้นว่าสิไปตัดหวาย มันเข้าขี้ลืม เข้าขี้เมง โอ้ยุ่งก็ได้ อยู่หลังบ้านค้ำมาน่ะจังสีละป้าโกยหกมันยุ่งหลาย เข้านอนน้องไม้ก็เอ็ดบางบางเลยหั่นน่ะ หายักหมก มันหลายพวกแน่น้องไม้สามหน่อเต็มกะละมัง ผัดกระแซบด้วยนี่เนาะผัดใส่หมู เพิ่นฝนเป็นเนาะ ค่อยฝนเอาฮอดแต่ว่าเข้า ฝนยามใดก็ไปใช้แต่ลาวหั้นล่ะ ลุงเสียงเลาฝนให้ เลาฝนเป็น ปานใบมีดโกนไหม แถขนหน้าแข้งก็ได้ไหม เขาว่าจะกินจักอ่อนๆ เด้อแม่ ว่าซั่นเด้ เฮ็ดอ่อนๆ บางๆ เขาบ่มักอันหนาๆ เขามักอ้วนลัวว่าซั่น ได้ 10 กว่านาทีนี่แหละคุณเหมียว ที่แรกว่าสิลงแล้วล่ะ มาถามกันคุยกันซะก่อน เพิ่นก็ถามโต โตก็ถามเพิ่น ต้มก่อนจั่งผัด เอ้ย ก็ต้มมาแล้วคุณเหมียว บ่ต้มมันสิกินได้เนาะ ขม ต้มคราวเดียวหน่อไม้อันนี้หั่น หอมพร้อมเด้ บ่ต้มบ่โดน เอามาน้อยก็ได้เฮ็ดสมน้อย เอามาหลาย หาแต่เวะให้เจ้าของ แต่เวะแต่งานให้เจ้าของ